เงี้ยแม่งคิดว่ากลับไปกูจะต้องมานอนแน่นอนเลยตอนขายของไม่มีตังค์เก็บของอีก
สวัสดีครับ ครับวันนี้ผมวุฒิ JC บูรพาครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมสาขาจันทร์ของ JC นี่ครับอันนี้ก็คือผู้จัดการของเราพี่หนานะฮะก็ดูแลทุกสายงานให้ด้วยความเรียบร้อยนี่ครับวันนี้ผมก็มารับตัว633นี่ฮะ JC 633สีส้มเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูนะฮะสินค้าเรามีหลากหลายนะครับมาอุดหนุนกันได้นะฮะในช่วงโควิดเราก็ ทำมาตรการเว้นระยะอยู่เหมือนกันนี่ครับที่สาขาจันทร์แล้วก็มีด้านหน้ามีเจลล้างมือใช่ไหมของพี่ห
ใช่ค่ะบริการ
นา บริการแล้วก็มีพวกกาแฟนะ
กาแฟ
มีกาแฟให้
รับคูปองกาแฟ
รับคูปองรับกาแฟฟรีนะฮะทดลองของ JC แล้วก็นี่ฮะพวกแชมพูพวกอะไรมีหมดเลยแล้วก็จะเป็นด้านเกษตรที่สาขาจันทร์ขายดีๆที่สุดก็คือนี่ฮะ พวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับปุ๋ยฮะตรงนี้มาใหม่นะฮะเป็นตัว ป้องกันเชื้อราตัวนี้นะฮะก็เป็นชีวพันธุ์ก็คือเหมือนเขาว่าเป็นแนวอินทรีย์ปลอดภัยนะฮะ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยฮะแล้วก็ มันจะมีตัวเขียวอีกตัว CP มันเป็นชื่อ CP ป่ะพี่หนา
AJC 301ค่ะ
อ๋อ JC 301หมดแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมีตัวนี้
ยังไม่ได้เติมให้
พัดวันนี่ฮะเป็นจริงๆเขาจะมีขวดใหญ่นี่ฮะแต่อันนี้เป็นขวดทดลองใช้ฮะมีหมดเลยนี่ฮะแล้วก็จะเป็นตัวพัดวันฮะใช้ในช่วงบำรุงใบอย่างทุเรียนเนี่ยฮะสามารถจะมาช่วงตัดลูกเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถมาบำรุงได้แล้วก็ตัวนี้พัดทูเนี่ยในช่วงที่กำลังสะสมตาดอกหรือว่า
หมดเกลี้ยงเลยวันนี้
ทำให้ทุเรียนออกดอกเนี่ยมาใช้ตัวนี้เสริมได้นี่ครับ เราก็จะมีของเราแล้วก็พวกแมลงก็จะ ตัว JC 301เนี่ยเขาจะผสมตัวสารมาขับไล่แมลงเป็นแบบอินทรีย์เนี่ยเข้าไปในอยู่ในตัวนี้แล้วเราสามารถใช้ได้นะฮะก็ใน JC ของเราจะมีหลากหลายฮะ บางช่วงเนี่ยถ้าเพื่อนๆติดตามในเพจ JC หรือว่าอย่างอยู่ที่จันทร์เนี่ยก็ ติดตามได้ตรงนี้ก็จะมีบางทีมันจะมีโปรให้ ซื้อ2แถม1ซื้อ ปุ๋ย1ตันแถม 4-5 ลูกอะไรเงี้ยตอนนี้ทางสาขาเรามีโปร JC 633ใช่ไหม สีส้มคือซื้อ1ตันแถมเท่าไหร่นะ
ใช่ 5 กระสอบ
แถม5กระสอบอ๋อแล้วก็มีตัวอื่นด้วยไหม
อ่ะฮะ อ่า
ตัวอื่นที่มีแถม
แถมเจปุ๋ยทองล้น
มีทองล้นแถม4
ทองล้นแถม4 JC Ago 2 1 ขวด
อ๋ อ JC 2 1ขวดแล้วก็
ใช่อันนี้โค้ดวัน
อันนี้แถมกดวันใช่ไหม
2 ขวด
633กดวันตัวนี้พระเอกเลยเพราะว่าขายดีมาก <laughs> แต่ตัวหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว ใช่
ลงเท่าไหร่ฮะวันนี้10ตันเนี่ย
วันนี้ออก10 ตัน
อ๋ออันนี้ออก10 ตัน
ค่ะ วันละ16 ตัน
วันละ 16ตัน
<laughs> วันละนะ
<laughs> แล้วก็ตัวนี้ที่จะทำตลาดรองลงมาใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้คนก็เริ่มใช้เพราะว่ามันมีตัวแคลเซียม ช่วยเรื่องโครงสร้างได้ดี อย่างช่วงตัดทุเรียนใหม่ๆเนี่ยครับเอาไปเสริมได้เลย เพราะว่ามันจะปรับปรุงโครงสร้างใน เหมือนเขาว่าบำรุงหลังตัดแล้วเนี่ยสร้างโครงสร้างสร้างใบสร้างต้นได้ดีขึ้น คือเสริมกำลังแล้วช่วง633 ตัวนู้นอ่ะมันจะไปช่วยเรื่องมีผลผลิตเรื่องลูกของเรานี่ฮะก็พนักงานดีเด่นของเรา10 ตันนะฮะวันนี้ <laughs> 10 ตันใช่ไหมยกคนเดียวเลยครับ16 ตันเนี่ยโหคิดดูเลยครับก็อันนี้ผมก็เอารถมารับนี่ฮะ1 ตันเนี่ยเดี๋ยวลงเกาะช้างเหมือนกันนี่ฮะ ก็เป็น JC 633 ที่ผมมารับนี่ครับก็1 ตันก็ลงเกาะช้าง อันนี้ก็เป็นในรูปแบบธุรกิจของ JC นะฮะก็ เพื่อนๆสนใจก็สามารถจะแวะเวียนมาเที่ยวที่สาขาจันทร์อยู่หลังโรบินสันได้นี่ฮะก็ถ้าไม่มีรหัสก็เอารหัส ผมลงได้หรือว่าเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกก็มีรหัสก็มาช่วยอุดหนุนได้ฮะในช่วงโควิดของเรานี่ฮะก็สินค้ายังมีอีกหลากหลายนี่ครับ ก็คือสินค้าเรามีหลากหลายมากฮะก็พวก แร่สเปนซี่พวกนี้ก็จะเป็นตัว คือล้างสารพิษด้วยแล้วก็พวกคิ้วของเราจะมีหมดเลยนะฮะก็ในรูปแบบแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจทำสมาชิกเนี่ยซื้อสินค้าพวกเนี้ย พอซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเก็บสะสมคะแนนได้ มันก็จะมีการสะสมเพื่อที่จะรับรายได้สร้างรายได้เป็นธุรกิจในรูปแบบของเราโดยที่เราลงทุนแค่450 บาทครั้งเดียวนี่ฮะแล้วก็สามารถจะทำตลาดได้หมดเลยทุกตัวเนี่ยเราสามารถซื้อส่งออนไลน์ได้ระบบของ JC จะมีระบบตัว แพลตฟอร์มในการจะส่ง ออนไลน์ในรูปแบบอยู่แล้วผมก็ใช้ประจำก็คือเป็นระบบ e-wallet ก็คือสั่งสินค้าในระบบ e-wallet ก็คือในมือถือของเราฮะสามารถจะสั่งในแต่ละอย่างรวมๆกันปุ๊บแล้วเราก็มา สั่งแบบจะส่งถึงบ้านกรอกที่อยู่เราเสียค่าจะส่งในกรุงเทพน่าจะไม่เท่าไหร่นะแล้วก็ข้างนอกก็จะเสีย เยอะหน่อยตรงนั้นแต่ก็คือเราสามารถจะสั่งอยู่ที่บ้านได้เลยฮะก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็โหลดแพลตฟอร์มใน JC Wallet ฮะลองเข้าไป search ในPlay Store ดูก็สามารถโหลดมาใช้ได้แล้วถ้าอยากทำสมาชิกก็ เอารหัสสมาชิกผู้แนะนำในแต่ละ สายงานแต่ละที่เพื่อนๆชอบ แบบไหนก็ขอรหัสเขาแล้วก็มาเป็นทีมงานกันตรงนั้นได้ฮะตรงนี้กาแฟอะไรแล้วก็มีหมดนี่ฮะ ครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มานานสาขาจันทร์ <laughs> เพราะผมมันติดช่วงโควิดก็เลยหลายๆอย่างฮะก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับเป็นคลิป พาเพื่อนๆมารู้จักในรูปแบบ การทำธุรกิจเกี่ยวกับJC ก็คือมีหลากหลายมีทั้งสวนมีทั้ง สุขภาพอย่างหยงเหิงของเราก็มีเรื่องสุขภาพดูแล เรื่องขับล้างสารพิษก็ถือว่าโอเคตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม WutJC บูรพาสวัสดีครับ